สวัสดีค่ะทุกท่าน ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่ไม่เคย ออกมานั่งพูด มาออกมาพูดหน้าเวทีแบบนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ คือบอสสวงก็เคยดันค่ะ แต่ว่าดันไม่ขึ้น เป็นคนที่ไม่ชอบงานเครือข่ายเลยนะคะ ปกติไม่ นี่เป็นเครือข่ายครั้งแรกของ ของ ของซ้อ พูดซ้อแล้วกันนะ ของซ้อนะคะ เพราะว่าเฮียเป็นคนไปทำ เครือข่ายมาหลายเครือข่ายมาก แต่ซ้อเองจะเป็นคนที่ ทำงานประจำ แล้วก็ ปกติคือจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนเปิด เอ่อ เนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็กนะคะ อยู่ที่นครปฐม รายได้ดีมากค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงดูแลลูกของอาจารย์ในมหาลัย แล้วก็พนักงานในมหาลัยศิลปากร เพราะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ของ ลูกของอาจารย์ที่ราชภัฏ แต่เราจะรับไม่เยอะ เราเอาคุณภาพไม่เอาปริมาณเนี่ยค่ะ เพราะจะมีคนบอกต่อไปเรื่อย เด็กของเราจะไม่ขาดเลย จนกระทั่งมันมีโควิด เกิดขึ้น มีเด็กเหลืออยู่ ประมาณห้าคน แต่เรา เราต้องแบบว่าให้ เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเหมือนกัน แล้วก็เปิดแอร์ตลอด พอนี้โควิดมาเนี่ย รายได้ก็จะน้อยลง พอเด็กไม่มีแล้วเนี่ย เราก็บอกผู้ปกครองบอกว่าเราจะไม่เลี้ยงแล้ว เราจะขอห้าคนสุดท้าย เพราะว่าก่อนที่เด็กจะไปโรงเรียนประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยค่ะ พอหลังจากเด็กไปโรงเรียนแล้วเราก็ ไม่มีรายได้ เราก็ หางานทำไปเป็นแม่บ้าน ตอนแรกไปเป็นแม่บ้านหอพักก่อน เขาให้เดือนให้วันละสามร้อยบาท ทุกท่านคิดดูดิ ว่ามันจะพอไหม ลูก คนสุดท้องเรียน มหาลัยปี ปีสาม ใกล้จะจบแล้ว เราก็ต้องดิ้นรนหาเงินนะคะ และเฮียก็ได้วันละแค่สามร้อย อันนี้พอ ไป ไปเป็นแม่บ้าน คือไม่เคยทำอะค่ะ เราไม่เคยเป็นลูกจ้างใครอะ พอเราไปเป็นอะ เรา เราต้องทำใจมากๆ ซึ่ง ต้องปีน ขึ้นไป ไปล้างตู้แอร์ ขี้นกอะไรเงี้ยค่ะ วันนั้นไปอยู่ที่สูงมาก ชั้นสิบ ก็เลยตะโกนบอกว่า แบบ ขอโทษ <laughs> โอ๊ย ทำไมกูต้องมาทำแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย คือเกิดมาเนี่ย ยังไม่เคยทำอะไรลำบากเลย คือไม่ ไม่ใช่ว่าจะ จะเป็นลูกแบบว่าที่ว่า พ่อแม่เลี้ยงมาดี เรื่องอะไรก็เคยคือเราก็อยู่บ้านนอกเป็นเป็นคนเชียงรายนะคะอยู่บ้านนอกเราก็ไม่ถึงกับลำบากอะค่ะแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยแบบโหยทำไมมันต้องขนาดนี้ใช่หรออะไรเงี้ยเรานี่เป็นครั้งแรกที่มาทำงานกับคนอื่นเป็นลูกจ้างคนอื่นทุกทีก็จากที่เฮียเคยเป็นเจ้าของกิจการนะคะรับเหมามาก่อนแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบแล้วก็มาอยู่นครพนมแล้วก็รับจ้างขับรถแล้วพอไปอยู่ตรงโน้นเสร็จมันได้น้อยมีคนแนะนำบอกว่าพี่ไปอยู่ไปทำงานบ้านไหมไปอยู่ประจำบ้านเขาเลยนะพอดีลูกจ้างเขาออกลูกจ้างเขาเป็นพม่าเขากลับบ้านเขาเราก็บอกเออเราก็ลองดูก็ได้เขาบอกเขาให้วันละสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบถ้าทำดีๆจะให้ห้าร้อยเราก็นึกถึงแต่ลูกเนาะเราไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยเออลูกเราต้องกินต้องใช้เราก็ไปไปเราก็ทำทุกอย่างเขาบอกเออเธอขยันเนาะสะอาดเนาะอะไรเราก็เออไม่เป็นไรแต่นี้ที่เรารับเราได้คือเขาชอบดูถูกคนเราเราเกิดมาเรายังไม่เคยดูถูกคนแบบแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าพอเราไปเป็นลูกจ้างเขาวันแรกที่เข้าไปพอดีมีพี่ที่ไปส่งอ่ะเขาเอาข้าวไปด้วยเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเย็นเธอเอานี่กินนะเราก็เออไม่เป็นไรเรากินแล้วก็อันนี้พรุ่งนี้อันนี้อุ่นกินนะคนที่ไปส่งอะนะคะแล้วเราก็บอกไปโอเคเราก็อยู่อยู่มาได้วันวันที่สองพอเช้ามาเขาบอกว่าเดี๋ยวเธอหุงข้าวอันนี้นะเธอไปกินข้าวแข็งแล้วเจ้านายอ่ะเขาบอกเขากินข้าวไรซ์เบอร์รี่บอกเธอกินไม่เป็นหรอกเราก็อะไรบ้านเราก็กินอยู่ทุกวันนะคะเราก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็มาเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอวันที่ห้า